มาบ้านตรงถนนนะ เอ็ดฟิลสตรีทเฮาส์เอ็ดฟิลสตรีทเฮาส์เออ professional เหรอระวังนะ นายคุยกับเราบ้างก็ได้เราเหงาอะ
โอ้
มาท่านผู้ชม มาท่านผู้ชมต่อกัน เกม เอ่อ Phasmophobia ท่านผู้ชม Phasmophobia สะกดให้ถูกนะ P H A S H A S M A A M O P P H O B I A ท่านผู้ชม ก็เตรียมท่านผู้ชมเตรียมของให้พร้อมพร้อมล่า โอเคโอเคโอเคโอโลโลฮัลโหลโกสฮัลโหลโกส
ชั้นสอง
ชั้นสองชั้นสอง
ระวังนะมา
ตามมาตาม
มาถึงบรรทัดเลยระวังนะ
ผมผมเช็คกระจกแล้วผมรู้ว่าอยู่ไหนชั้นสองชั้นสองตามมาตาม
ระ ระวังนะระวังนะ
ห้องนี้เลย แต่กี้มันกดโทรศัพท์
ไหน
มาแล้วมาแล้วมา หยิบไปดูเลย
ห้องนี้อะห้องนี้ เฮ้ยเมื่อกี้มันหวนเหรอว่า จังกล้า ฉันกล้าหัวเราะ ในห้องนี้เลย
ดูอะไรไม่รู้จมเออรอก่อน ไฟก็ไม่มี เตรียมกล้องให้พร้อม ดูเอฟกัน เอฟเอฟเร็วอะไรมาดูกัน เปิดไฟ ไม่ไปเปิดไฟนะ
โอ้โหเดินทั่ว
เปิดเปิดเปิดคันโยกไฟหน่อย
กด off กด off
เปิดแล้วเหรอ
กด off กด off
โอเค ghost off ghost off
ให้เปิดไฟในห้องหรือเปล่า
ผีปะ
โอเคผีเปิดไฟไม่น่าใช่แม่ละ
มันมีลายนิ้วมือปะใครไปดูที
ไม่ได้ดูอะดูหน่อย ถ่ายอะไรมั่ว
เราเจออะไรนี่เขาเจ็ดมึงออกกระจกดำ
Freezing freezing
ไอ้ freezing โดนจมเขาจับได้ น่าสีตัวนี้แหละสี อี เอ็ม เอฟ แล้วอะไรไม่รู้อะ
แว
เอา spirit box มาท้ามันดูดิ
Spirit Box ตอบนะ
ตอบด้วยเหรอตอบด้วยไหม
ออเรียวออเรียว
ออเรีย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 
ผมว่าวางเทียนไว้ป้องกัน
เอาเหรียญไป ดูมันครับ ออกคงงั้นแหละ freezing ก็มีนะไม่ต้องไปใช้ ไม่มีอ่ะ โอเรียวแหละ เฮ้ย จบมา
เอาวางเทียนไว้นี่ เอาเอาเทียนนี่หน่อยเอาเทียนมานี่หน่อย
ฮัลโหล ghost ฮัลโหล ghost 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 ฮัลโหล ghost ฮัลโหล ghost โอเค ghost fuck ghost
เป่าเทียนละหนึ่งอัน
นายนายมี summon circle ไหมด่านนี้ นาย
ใครก็ได้เอากล้องมาถ่ายรูปผีแล้วเกิดมันทันละ
ได้ได้ได้
แต่ผมรีบพิวให้ใช้สำรัดอะ
ได้ได้เดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้เอาเรียกเลยเรียกเลย
เดี๋ยวจะเล่นกระจกใครใครก็ได้เล่นกระจกหน่อย คนที่มือว่างๆ
เรียกว่าอะไร นายเรียกว่าอะไรผีอะ
เล่นกระจกหน่อยเล่นกระจก
ได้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 
เล่นไปเลยให้แตกให้แตกเลย เตรียมตัวถ่ายรูปผี
อ้าว
แตกแล้วแตกแล้ว
จัง
ถ่ายหน้าผีมารับมาแล้วมาแล้ว
หายเรื่องชมกล้องกู เหี้ยเลยคุยก็ไม่พูดเลยหนีนานแล้ว
โอ้โห
ไม่งวิ่งโคตรไวอ่ะ
ถ่าย ถ่ายไปติดนั่นแหละออนเดียวถ้าเกิดยิ่งจ้องหน้ามันจะยิ่งไว ถ่ายไม่ติดผีวะ
ถ่ายไม่ติด
ทำไมคุณทำแบบนี้เพื่อเราตายไปโดย สูญเปล่า
มันไม่เห็นจะกลัวไฟเลยอ่ะ มีกล้องอีกวะอ๋อ
กล้องใครมีอะ
กล้องนี่วางอยู่เนี่ย
ไอ้ถือกล้องอยู่
มันหมดแล้วอ่ะรูปมันหมดแล้วนี่
กล้องเนี่ย กล้องนี่เอาเนี่ยกล้องอ่ะเรามีกล้อง
มามาแต่มาทำทำคุยได้
เรามีกล้องเรามีกล้องเอาเลย
ไปไปไปเข้าไปเข้าไปดิ
เอาเลยเอาเลย
เอาหยิบกล้องไปด้วย
เรามีกล้องเรามีกล้องอ๋อนี่นี่กล้องอยู่นี่วางนี่วางนี่ เห็นไหมพื้นอ่ะ
เอา กล้องตรงพื้นเร็วๆ
ตายคุณผู้ชม วิ่งใส่ วิ่งใส่ไปเลยคุณผู้ชมอย่าไปกลัว วิ่งใส่ไปคุณผู้ชมวิ่งใส่เลย วิ่งใส่ผีรอบนี้คุณผู้ชม
แม่งล่องหนก่อนละ
อย่าไปกลัวมันนี่อัดหน้าเลยอย่าไปกลัว วิ่งใส่ผีเลยอย่าไปกลัว
ฮัลโหลคันหมดเลยนะ
เหรอ
มันล่องหนก่อนอะ
คือไง
คือแบบตะกี้แบบมันแบบหายตัวก่อนแบบแป๊บหนึ่งมันจะอาจกระพริบกระพริบอ่ะ
อ๋อเลยหาไม่ทัน
ใช่
แล้วเข้าไปเอาอีกเหรอไม่มี smudge stick นะ
กลับเลยก็ได้ปะ
เออ
คาที่คน
ไม่วิ่งโคตรไวอ่ะ
ตายคุณผู้ชม
เนี่ยจ้องหน้ามันเรื่อยๆมันก็เร็วเรื่อยๆเร็วขึ้นเรื่อยๆ
เอาออนโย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 เอาออนโยคุณผู้ชม เอาอะไรคุณผู้ชม ออนโยออนโยออนโย
Welcome back. I've prepared some jobs for you.